สิ่งที่เราทุกคนทำเพื่อให้คนได้รับความรอดให้คนได้รับความรักของพระเจ้าและสำคัญที่สุดคือตัวเราด้วยพี่น้องการที่เราพูดสิ่งดีของพระเจ้าทุกวันทุกวันเราจะได้รับกำลังเอเมนไหมครับการที่พี่น้องออกไปและเล่าคำพยานชีวิตว่าพระเจ้าทำสิ่งใดในชีวิตของท่านบ้าง พี่น้องมันจะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและมันจะเป็นกำลังในการดำเนินชีวิตของเราเอเมนไหมครับ ถ้าวันนี้เราออกไปแล้วเราพูดแต่สิ่งที่แง่ลบเราออกไปเราพูดแต่สิ่งที่ขาดความเชื่อเราออกไปเราพูดแต่สิ่งที่ท้อใจพี่น้องสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นเหตุทำให้เราเองนั้นมีกำลังในการเดินติดตามพระเจ้าวันนี้การประกาศข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่ทำให้เราเองได้รับการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้านะครับและวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าให้เราออกไป วันนี้อาจจะออกไปจริงๆก็ได้นะครับบางคนอาจจะออกไปในมหาลัยออกไปในที่ทำงานออกไปในชุมชนที่เราอยู่และก็ได้แบ่งปันเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้าหรือเราอาจจะออกไปใน โซเชียลมีเดียก็ได้นะครับเราใช้เวลากับโซเชียลมีเดียได้นะครับไม่ได้เป็นกฎไม่ได้เป็นข้อห้ามเอเมนไหมครับว่าคริสเตียนใช้โซเชียลมีเดียไม่ได้แต่การใช้โซเชียลมีเดียของเราต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ประกาศข่าวประเสริฐหรือได้ประกาศข่าวดีของพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับ พี่น้องโลกนี้เป็นโลกที่เต็มไปด้วยข่าวร้ายเยอะแยะมากมายถ้าเราเห็นในทุกๆวันนี้เราอย่าเป็นคนหนึ่งที่เพิ่มข่าวร้ายลงไปอีกในโซเชียลมีเดียเอเมนไหมครับหลายคนอาจจะโพสต์แต่ สิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าสิ่งที่ดีก็เก็บเอาไว้ <laughs> ไม่พอใจหรือมีสิ่งที่ไม่ดีอะไรก็โพสต์ลงไปพี่น้องวันนี้เราเห็นข่าวร้ายข่าวไม่ดีเต็มหน้าฟีดใน Facebook เลยนะฮะหรือเป็นข่าวที่เรารับฟังรับชมพี่น้องแต่วันนี้เราต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ป้อนข่าวดีลงไปในโซเชียลมีเดียเอเมนไหมครับก็คือข่าวประเสริฐความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคำพยานชีวิตการอัศจรรย์สิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องว่าให้เราออกไปเอเมนไหมครับออกไปประกาศข่าวประเสริฐออกไปพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเรานะครับและให้เราเองนั้นทำในทุกอิริยาบถนะครับเราเห็นในชีวิตของอาจารย์เปาโลนะครับในกิจการ24ข้อ24ถึง29นะครับบอกว่า ขณะเปาโลกำลังพูดแก้คดีอยู่นั้น เฟสตัสร้องเสียงดังว่าเปาโลเจ้าคลั่งไปเสียแล้วเจ้าเรียนรู้วิชามากจนทำให้เจ้าคลั่งไปเนี่ยมีใครเรียนพระคัมภีร์มากอ่านพระคัมภีร์มากจนคลั่งไปมีไหมฮะ <laughs> มีใครเคยบอกเราว่านี่ถ้าจะคลั่งเกินไปแล้ว นะฮะบางคนอาจจะแบบในช่วง วัยที่เรามีแรงมีกำลังนะครับ สมัยผมเรียนอยู่มหาลัยนะฮะอาจจะไม่มีคนบอกว่าผมคลั่งนะครับแต่ว่าเห็นหน้าเราทุกคนก็ไม่อยากจะอยู่กับที่นะทุกคนก็เดินแยกย้ายออกไปนะเฮ้ยคนนี้มาแล้วนะฮะสมัยอาจารย์แอนอยู่มหาลัยนี่ก็ ไปที่ไหนก็วงแตกนะครับ <laughs> มันดีนะฮะเพราะว่าเราประกาศข่าวประเสริฐเราพูดสิ่งดีนะครับแต่คนอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากฟังนะครับเพราะฉะนั้นแต่นั่นคือสิ่งที่กำลังจะพูดถึงท่าทีแรงจูงใจของเราที่เราอยากจะพูดข่าวดีเราอยากจะนำข่าวประเสริฐเราอยากจะเห็นคนได้รับความรอดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะหนุนใจเราในข้อที่25บอกว่าแต่เปาโลกล่าวว่าข้าแต่ท่านเฟสทัสข้าพเจ้าไม่ได้คลั่งเลย แต่พูดคำสัตย์จริงและพูดอย่างคนปกตินะครับ พี่น้องเราอาจจะเคยพบเจอคนที่มาบอกเราว่าทำไมครับเราเป็นคนเคร่ง นะ คริสเตียนบางคนเขาไม่เห็นเคร่งเหมือนเราเลย <laughs> ทำไมต้องมาโบสถ์ทุกอาทิตย์นะทำไมต้องทำอันนั้นทำไมต้องมาทำอันนี้นะฮะพี่น้องเราไม่ได้เคร่งและเราก็ไม่ได้คลั่งเอเมนไหมครับพี่น้องแต่เราทำในสิ่งที่สัตย์จริงอย่างคนปกติที่มีพระเจ้าทำก็คือการพูดหรือการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เปาโลหนุนใจเรานะครับการประกาศที่ดีที่สุดคือการประกาศด้วยชีวิตของเราเอเมนไหมครับวันนี้การที่เราพูดการที่เราแบ่งปันการที่เราแจกใบปลิวหรือการที่เราทำสิ่งต่างๆมากมายก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ชีวิตที่กระทบชีวิตที่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เห็นถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรามีผลลัพธ์มีพลังที่มากที่สุดเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ปากเราพูดสิ่งหนึ่งและชีวิตของเราสะท้อนหรือว่าสำแดงอีกสิ่งหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะพระเจ้าของเราน่าเชื่อหรือเปล่าพระเจ้าของเราดีจริงหรือเปล่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่จริงหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่เราพูดกับสิ่งที่เราเป็นมันไม่สอดคล้องกันเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าเอเมนไหมครับแม้เราไม่สมบูรณ์แม้เราไม่ได้ perfect แต่เราอยู่ในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงเรากำลังดีขึ้นทุกๆวันเอเมนไหมครับให้ชีวิตของเราได้เห็นทำให้คนได้เห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรานะครับในมัทธิวบทที่5ข้อ13ถึง16นะครับมัทธิวบทที่5ข้อ13ถึง16นะครับบอกว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไรตั้งแต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์มีจะถูกทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้นทำนองเดียวกันท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าคำของพระเจ้าอยากจะย้ำเตือนเราว่าวันนี้สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราทำคือเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างเอเมนไหมครับ ให้เราเองเป็นเกลือที่ มีรสเค็ม เพื่อเราจะทำไมครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้และนำความรักของพระเจ้าไปถึงคนอีกมากมายนะครับและเป็นส่องสว่างเป็นแสงที่ส่องสว่างให้กับคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ท่ามกลางความมืดมิดในสังคมเอเมนไหมครับพี่น้องปัจจุบันมี คนที่มีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยสภาวะต่างๆใช่ไหมครับรวมถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยทำให้คนที่มีปัญหาอยู่แล้วก็มีปัญหาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับหลายคนไม่มีทางออกหลายคนก็ไม่รู้สึกว่าจะไปทางไหนพี่น้องคนเหล่านั้นก็ต้องการพระคุณความรักของพระเจ้าเอเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังพูดถึงว่าให้เราส่องสว่างนะครับให้เขาได้เห็นพระเจ้าให้เขาได้มารู้จักพระคุณความรักของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นการประกาศนำคนที่เรารักกลับมานะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเอเมนไหมครับพี่น้อง อยากหนุนใจพี่น้องนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อกันและกันทุกวันแล้วก็อธิษฐานเผื่อคนที่เรารักทุกวันเอเมนไหมครับพี่น้องวันนี้เราอาจจะไม่สามารถที่จะ ประกาศหรือพูดหรือทำให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเรามาเห็นพระเจ้าได้แต่คำอธิษฐานของเราจะเป็นจุดเริ่มต้นเอเมนไหมครับเราอธิษฐานเผื่อคนที่เรารัก บางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็อธิษฐานเผื่อคุณพ่อคุณแม่นะครับอธิษฐานเผื่อญาติพี่น้องครอบครัวของเรานะครับหรือเราช่วยเหลือทำสิ่งดีมีน้ำใจพี่น้องนี่ก็เป็นสิ่งที่กำลังสะท้อนถึงการประกาศข่าวประเสริฐในชีวิตของเราเอเมนไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้ากำลังเปลี่ยนเราให้เป็นคนที่ดีจากข้างในเอเมนไหมครับไม่ได้เป็นคนที่ดีเพียงแค่ความประพฤติ เพราะว่าถ้าไม่มีโอกาสหรือถ้าไม่ได้มีภาวะที่พร้อมที่จะทำดีเราก็ไม่สามารถจะทำดีแต่ถ้าเราทำดีจากข้างในพระเจ้าเปลี่ยนเราจากข้างในเราจะสามารถเรียนรู้และเป็นคนที่ดีมากขึ้นได้นะครับอีกประการหนึ่งก็คือ การสำแดงตัวเป็นคริสเตียน พี่น้องผมเชื่อว่าในสังคมในปัจจุบันมีคนอีกมากมายที่อยากจะรู้จักพระเจ้าเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในแวดล้อมชีวิตของเราก็ได้เอเมนไหมครับ การมารู้จักพระเจ้าเราไม่ได้เงียบๆหรือว่าปิดตัวเองแล้วก็ไม่บอกใครว่าเราเป็นคริสเตียนเอเมนไหมครับแต่เราต้องทำไมครับเปิดเผยเปิดตัวสำแดงว่าเราเป็นคริสเตียนเพื่อวันหนึ่งคนที่อยากรู้จักพระเจ้าเขาได้รู้จักอ๋อเธอเป็นคริสเตียนเหรอ ฉันอยากจะรู้จักพระเจ้าบ้างต้องทำยังไงนะพี่น้องสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ได้นะครับหรือการแบ่งปันข่าวประเสริฐคำพยานพี่น้องเป็นสิ่งที่เราสามารถพูด แล้วก็แบ่งปันให้กับคนรอบข้างของเราที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าได้เอเมนไหมครับ เราอาจจะไม่ได้แบบประกาศแบบ hardcore <laughs> นะฮะ คนบาปต้องเชื่อพระเจ้ากลับใจแต่ว่าเราค่อยๆซึมทีละเล็กทีละน้อยเราค่อยๆหนุนใจเขาบอกเขาด้วยคำพยานชีวิตบอกเขาว่าพระเจ้าดียังไงบอกเขาว่าพระเจ้าสามารถปลดปล่อยช่วยเหลือเรายังไงและวันหนึ่งเรานำเขามาถึงข่าวประเสริฐเรานำเขามาถึงการที่เขาตระหนักว่าเขาเป็นมนุษย์คนบาปและเขาจะได้รับการไถ่จากพระเจ้านะครับพี่น้องนี่เป็นสิ่งดีที่เราสามารถทำได้เอเมนไหมครับนี่คือข้อ2ที่พระเจ้าอยากให้เราทำก็คือการประกาศข่าวประเสริฐนะครับประการที่3ก็คือรับใช้ตามของประทานและการทรงเรียก รับใช้ตามของประทานและการทรงเรียก พี่น้องพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ดีในชีวิตของเราทุกคนเอเมนไหมครับ และมีการทรงเรียกถึงเราทุกคนด้วยเยเรมีย์บทที่1ข้อ5นะครับเราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าขึ้นในครรภ์และก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์เราก็ได้กำหนดตัวเจ้าไว้ พี่น้อง พระเจ้าเรียกเราแล้วให้มาอยู่ที่นี่เอเมนไหมครับ ไม่เพียงแต่เรามาเชื่อเท่านั้นแต่เราต้องแสวงหาว่าพระเจ้ามีพระประสงค์พระเจ้าเรียกเรามาเพื่อทำสิ่งใดวันนี้ความสามารถศักยภาพหรือว่าสิ่งที่พระเจ้านำเราสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเอเมนไหมครับเราอาจจะไม่ต้องไปรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทำไม่ได้เหมือนอย่างคนนั้นทำไมเราไม่เป็นเหมือนคนนี้แต่เราเป็นอย่างที่เราเป็นเอเมนไหมครับและให้พระเจ้าใช้เราอย่างที่เราเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเองนี่คือสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้และค้นหาและกำลังไปในเส้นทางที่พระเจ้านำเราพี่น้องความสุขที่สุดของมนุษย์คือการรู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร คุณค่าชีวิตของเราคืออะไรและตายแล้วไปไหนพี่น้องนี่คือ3สิ่งที่มนุษย์แสวงหาในโลกนี้ทำงานทำงานทำงานร่ำรวยเขาก็แค่อยากจะรู้ว่าคุณค่าชีวิตของเขาอยู่ตรงไหน พี่น้องแต่มันอาจจะไม่ตอบคำถามได้ทั้งหมดในชีวิตเพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนเรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเอเมนไหมครับ เราเป็นคริสเตียนเรารู้ว่าคุณค่าของเราอยู่ที่ไหนเราเป็นคริสเตียนเรารู้ว่าตายแล้วจะไปไหนพี่น้องถ้าคนเราได้รู้3อย่างนี้ถือว่าเป็นความสุขที่สุดแล้วในชีวิตของมนุษย์เพราะเราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเราเองจะได้คำตอบในชีวิตของเรานะครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเยซูนั้นปรารถนาในชีวิตของเราแล้วเรารู้ว่าในพระเจ้าเรามีทั้ง3คำตอบนี้เอเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่เราเองเป็นเหตุผลที่เราจำเป็นต้องพาคนมารู้จักพระเจ้าเพราะฉะนั้นการได้ทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกเรามันทำให้เราชนะความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตของเราได้เอเมนไหมครับ วันนี้เราไม่ได้รับใช้พระเจ้าแล้วมีแต่ความเหน็ดเหนื่อยเพราะฉะนั้นวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องให้เรามองย้อนและกลับมาดูในชีวิตของเรานะครับ บางเรื่องเราเหนื่อยก็จริงแต่ฝ่ายร่างกายแต่จิตใจเราก็มีความสุขเอเมนไหมครับกับสิ่งที่เราได้ทำเนาะเพราะฉะนั้นบางเรื่องนะครับยังไม่ทันได้เริ่มทำเลยก็เหนื่อยซะแล้ว <laughs> บางเรื่องยังไม่ทันได้เริ่มทำเลยก็ทุกข์ซะแล้วนะครับพี่น้องนั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับและพยายามให้พระเจ้านั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรานะครับถ้าเรามีความสุข มันจะเอาชนะความเหนื่อยได้เอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องตอบให้เราชัดเจนก่อนว่าเราทำสิ่งนั้นเพราะอะไรนะครับวันนี้เรามีความสามารถเรามีของประทานเรามีสิ่งดีที่พระเจ้าให้เราอย่างมากมายเพราะฉะนั้นเรานำสิ่งนี้มารับใช้พระเจ้าเรานำสิ่งนี้มาปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับในเอเฟซัสบทที่2ข้อ10เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตามพี่น้องวันนี้อย่าให้เราดูถูกตัวเองเอเมนไหมครับคริสตจักรยังต้องการคนที่รับใช้พระเจ้าอีกมากวันนี้ทีมต้อนรับคริสตจักรเด็กสอนเด็กหรือว่าทีมนมัสการหรือว่าทีมมีเดียนะครับสมมุติว่าเราอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับชอบเทคโนโลยีชอบ เกี่ยวกับงานมีเดียนะครับคริสตจักรของเราก็มีสิ่งที่ให้พี่น้องได้รับใช้พระเจ้าเยอะแยะมากมายนะครับอยากตัดต่อวิดีโออยากทำวิดีโออยากทำกราฟิกนะครับสิ่งนี้พี่น้องถ้าเรามีภาระใจมีความรู้ความสามารถพี่น้องเอาสิ่งนี้มารับใช้พระเจ้านะครับหรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับบางคนอาจจะมองข้ามการเก็บกวาดการจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งหมดเอเมนไหมครับเพราะว่าถ้าไม่มีคนทำสิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่สามารถที่จะมานมัสการพระเจ้าได้ในโบสถ์ที่สวยงามเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีคุณค่าทุกอย่างที่เราทำให้พระเจ้ามีคุณค่าทั้งสิ้นนะครับอย่าจำกัดในสิ่งที่เรามองด้วยความคิดของมนุษย์ว่ามันอาจจะเล็กน้อยหรือมันอาจจะใหญ่เกินไปเราทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้มองเรามีคุณค่าเอเมนไหมครับและเราทุกคนก็สามารถมีส่วนร่วมในคริสตจักรได้เราทุกคนสามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้ในสิ่งที่เราเป็นนะครับประการที่4คือการสร้างสาวก พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เรา ทำในขณะที่เราเป็นคริสเตียนพี่น้องไม่เพียงแต่เราเป็นสาวกแต่เราต้องเป็นคนที่สร้างสาวกเพราะโปรเซสของการเป็นสาวกที่สมบูรณ์คือต้องสร้างสาวกด้วย การเป็นสาวกไม่ได้จบลงที่การที่เราเป็นสาวกนะครับเราเป็นสาวกที่สร้างสาวกนั่นคือกระบวนการที่สมบูรณ์ของการเป็นสาวกเพราะฉะนั้นการสร้างสาวกเป็นหัวใจของพระมหาบัญชาเพราะฉะนั้นการประกาศนำคนมารู้จักพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีแต่เราต้องทำไมครับนำเขาไปถึงความรอดด้วยนำเขาไปถึงการเติบโตด้วยในความเชื่อคริสตจักรที่ไม่สร้างสาวกก็ไม่ต่างอะไรกับสโมสรที่มีแต่ความบันเทิงเอเมนไหมครับเพราะว่าคนก็แค่มาร้องเพลงคนก็แค่มาฟังสิ่งดีๆแต่มันไม่มีกระบวนการในการที่จะรับการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับวันหนึ่งเมื่อความสนุกจบลงใช่ไหมครับสมาชิกก็พร้อมจะแยกย้ายแต่วันนี้เราไม่ได้มาอยู่ในคริสตจักรเพียงแค่ความสนุกสนานเอเมนไหมครับ วันนี้คริสตจักรของเรามีระบบการดูแลมีชั้นเรียนพระคัมภีร์มีพี่เลี้ยงมีกลุ่มแคร์เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราได้อยู่ในกระบวนการของการสร้างสาวกเราไม่เพียงแต่รับการสร้างแต่เรายังเป็นคนหนึ่งที่ได้สร้างคนอื่นให้เป็นสาวกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ เราจึงต้องเรียนรู้ในการที่เราจะเป็นสาวกที่สมบูรณ์แบบคือการเป็นสาวกที่สร้างสาวกนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจของการสร้างสาวกของพระเยซูคริสต์คือการเป็นสาวกวันนี้ถ้าเราอยากจะสร้างสาวกวันนี้ให้เราเริ่มต้นจากการเป็นสาวกก่อนเอเมนไหมครับและเราจะไปสู่กระบวนการในการสร้างคนได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าให้มองเรื่องของการสร้างสาวกหรือการเป็นสาวกเป็นสิ่งที่ลี้ลับเกินกว่าที่เราจะเป็นได้เอเมนไหมครับ ให้เรามองว่าทุกคนเป็นได้นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าการสร้างสาวกเป็นเรื่องยาก บางคนอาจจะคิดว่าการเป็นสาวกก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันพี่น้องวันนี้เราสามารถเป็นสาวกของพระเจ้าได้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เชื่อเอเมนไหมครับวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องว่าให้เราก้าวข้ามจากการเป็นผู้เชื่อและไปสู่การเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเองสาวกหรือการสร้างสาวกไม่ได้เริ่มต้นจากความรู้ความสามารถหรือว่าทรัพย์สินที่เรามีแต่เริ่มต้นจากหัวใจที่เรามีและรักฝูงแกะเหมือนพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเริ่มต้นด้วยหัวใจที่รักคนเราสามารถที่จะ เป็นสาวกและสร้างสาวกได้นะครับยอห์นบทที่13ข้อ34ถึง35เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้นนะครับพี่น้องถ้าวันนี้เรา รักกันมาแล้วอย่างไรก็เรารักกันและกันด้วยอย่างนั้นนะครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่ เราเองนั้นต้องเรียนรู้และก็ สร้างตัวเองให้เป็นสาวกและนำไปถึงการสร้างคนอื่นให้เป็นสาวกด้วยนะครับประการที่5สุดท้ายนะครับ สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้คริสเตียนทำก็คือ ร่วมกันบุกเบิกตั้งคริสตจักร พี่น้องสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้เอเมนไหมครับไม่ยากเลยเกินกำลังความสามารถของเรานะครับพี่น้องเขาบอกว่าคริสตจักรที่เกิดผลคือคริสตจักรที่สร้างคริสตจักรได้เอเมนไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับในเอเฟซัสบทที่3ข้อ9ถึงข้อ10และทรงให้ทุกคนเห็นว่าอะไรคือแผนงานและความล้ำลึกที่พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทรงปิดบังไว้ตลอดหลายยุคที่ผ่านมาเพื่อว่าภูตผีที่ครอบครองและภูตผีที่มีอำนาจในสวรรคสถานจะได้รู้จักพระปัญญาอันมากล้นหลายด้านของพระเจ้าโดยทางคริสตจักร พี่น้องคริสตจักรของเราก็มีเป้าหมายมีนิมิตที่เราอยากจะสร้างคริสตจักร ออกไปเป็นคริสตจักรลูกเอเมนไหมครับพี่น้องวันนี้เราไม่ได้ปรารถนาเป็นคริสตจักรที่ อยู่เพียงแค่คริสตจักรเดียวแต่เราเชื่อว่าเมื่อวันหนึ่งที่พระเจ้าใช้เราเราจะยินดีและออกไปและตั้งคริสตจักรอีกมากมายเอเมนไหมครับเพราะคริสตจักรสานสัมพันธ์เชียงใหม่แห่งนี้ก็เกิดจากการที่คริสตจักรสานสัมพันธ์กรุงเทพมีภาระใจและเราอยากจะขยายอาณาจักรของพระเจ้าเราเลยมา เปิดคริสตจักรและทำให้พี่น้องหลายคนได้มาอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าอีกหลายพื้นที่ก็ปรารถนาที่อยากจะเห็นคนได้รับความรอดเอเมนไหมครับพี่น้องอีกหลายพื้นที่ที่เราอยากจะเห็นคริสตจักรไปอยู่ที่นั่นนะครับเราเชื่อว่าวันนี้คริสตจักรของเราจะเป็นพระพรและนำคริสตจักรของเราไปอยู่อีกหลายๆอำเภอในเชียงใหม่เอเมนไหมครับหรือแม้แต่ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับเราเชื่อว่าในภาคเหนือตอนบนนะครับ8จังหวัดเราจะเห็นการขยายและการอวยพรที่มาจากพระเจ้าในวันหนึ่งที่พระเจ้าจะนำเราไปและเราจะเป็นพระพรกับคนอีกมากมายนะครับเอเมนนะครับก็นี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทำนะครับเขาบอกว่าสิ่งทั้งหมดที่พูดมามันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำเอเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วทำอย่างสม่ำเสมอเอเมนไหมครับหลายคนมีเป้าหมายที่ดีก็จริงแต่เราจะกระโดดจากศูนย์แล้วไปร้อยเลยไม่ได้เอเมนไหมครับเราต้องเริ่มต้นจาก1 2 3 4 5แล้วค่อยๆไล่ไปมันจะเป็นผลกระทบที่ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้เราอยากเห็นคนในครอบครัวเรามารู้จักพระเจ้าแต่เมื่อเรามองเสร็จโอ้โห ครอบครัวเรามีเป็น10คนเลยจะให้คนเหล่านี้มาเชื่อพระเจ้าได้ยังไงแค่คิดก็ท้อใจแล้ว <laughs> พี่น้องแต่เราต้องเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆให้เราเริ่มต้นจากการอธิษฐานเผื่อก่อนเอเมนไหมครับเราค่อยๆไปทีละเล็กทีละน้อยมีโอกาสเราแบ่งปันมีโอกาสเราประกาศข่าวประเสริฐมีโอกาสเราแบ่งปันคำพยานเพื่อนๆของเราด้วยนะครับวันนี้การที่เราเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆเริ่มต้นจากสิ่งที่เราทำได้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจและเราจะสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้เอเมนไหมครับอย่างคนที่ตั้งใจอยากจะเฝ้าเดี่ยวตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับผมก็แนะนำว่าค่อยๆเริ่มเอเมนไหมครับพี่น้องอย่าหักโหมเอเมนไหมครับบางคนหักโหมนะทำได้วันสองวันท้อใจแล้วนะครับถ้าพี่น้องอยากอ่านพระคัมภีร์ทุกวันค่อยๆเริ่มอ่านวันละบทเอเมนไหมครับ บางคนจัดเลยนะครับหมดเล่มเลยนะอาจารย์วันนี้ผมอ่านมัทธิวจบแล้วครับ <laughs> นะและหายไปอีกเป็นเดือนเลยนะครับอ่านล่วงหน้าไปแล้ว <laughs> พี่น้องอย่าให้เป็นอย่างนั้นเอเมนไหมครับเราค่อยๆนะครับอย่าให้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่โหเราเหน็ดเหนื่อยกับการทำสิ่งเหล่านี้แต่ให้มันค่อยๆสร้างความสุขให้เกิดขึ้นชีวิตของเราทีละเล็กทีละน้อยเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นให้เราเริ่มต้นใช้เวลากับพระเจ้าเริ่มต้นอ่านพระคัมภีร์เริ่มต้นเฝ้าเดี่ยวนะครับเราทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้และค่อยๆ ใช้ความสม่ำเสมอนะครับเอเมนมีวิดีโอตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องจะเห็นไหมครับ <laughs> คร่าวๆนะครับ มันก็คือโดมิโนนั่นเองนะบอกพี่น้องไว้ก่อนเลยล่วงหน้านะครับที่มันเริ่มต้นจากชิ้นเล็กนิดเดียวใช่ไหมครับแล้วมันก็ค่อยๆนิดเดียวนะครับ แต่เมื่อมันได้ล้มลงมันจะค่อยๆส่งแรงออกไปทีละอันทีละอันจนกระทั่งสามารถทำให้อันใหญ่ที่สุดล้มลงได้เพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเอเมนไหมครับวันนี้ให้เราเริ่มต้นจากเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอนะครับเพื่อเราจะรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มาจากพระเจ้านะครับก็เชื่อว่าวันนี้5สิ่งนี้จะเป็น5สิ่งที่เราเองเห็น5สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเอเมนไหมครับ เนาะอยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่าวันนี้ให้เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าให้เราเป็นผู้เชื่อที่เข้มแข็งนะครับให้เราประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ให้เรา รับใช้พระเจ้าตามของประทานนะครับให้เราสร้างสาวกและให้เราบุกเบิกทางคริสตจักรนะครับพี่น้องวันนี้เราอาจจะไม่ได้เก่งหรือยิ่งใหญ่เท่าอาจารย์เปาโลแต่พระเจ้าอาจจะใช้เราได้เอเมนไหมครับเมื่อเรากลับไปที่ต่างจังหวัดกลับไปที่ต่างอำเภอเราอาจจะไปเริ่มต้นในการแบ่งปันเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้าเราอาจจะไม่รู้หรอกว่ามันอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เกิดขึ้นในที่ต่างๆแล้ววันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นคริสตจักรของพระเจ้าก็ได้เอเมนไหมครับนั่นคือสิ่งที่วันนี้ เราอยากเห็นสิ่งใหญ่แต่เราต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราก่อนพี่น้องเราใช้เวลานี้ในการอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอยู่กับเราให้วันนี้ขอพระเจ้าได้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนชีวิตของเราให้เราสามารถที่จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้เอเมนฮาเลลูยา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  ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราอธิษฐานกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรด้วยเถิดพระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าแตะต้องในหัวใจของเราขอพระเจ้าทรงโปรดให้วันนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยให้วันนี้เราเรียนรู้5สิ่งที่คริสเตียนต้องทำแต่เราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ด้วยหน้าที่เราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่เราทำสิ่งเหล่านี้เพราะหัวใจของเราทั้งหลายเรียกร้องในการที่เราจะเป็นคริสเตียนของพระองค์พระบิดาเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงช่วยเราด้วยเถิดพระบิดาเจ้าวันนี้เราปรารถนาจะเป็นผู้เชื่อที่เข้มแข็งเป็นผู้เชื่อที่รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นผู้เชื่อที่เติบโตกับพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวันใช่แล้วพระเจ้าวันนี้แม้เราอาจจะล้มลุกคลุกคลานแต่เราเชื่อว่าเมื่อเราล้มลงแล้วเราจะลุกขึ้นได้โดยกำลังที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดให้วันนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรามากขึ้นและมากขึ้นให้เราเป็นผู้เชื่อที่เข้มแข็งเป็นผู้เชื่อที่นำข่าวประเสริฐไปถึงคนอีกมากมายพระเจ้าวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเราที่รับความรอดไม่ใช่เพียงแค่ตัวเราที่ได้รับพระพรแต่วันนี้เราปรารถนาที่จะเห็นหลายคนได้รับการปลดปล่อยหลายคนเจอความทุกข์ยากหลายคนอยู่ในภาระปัญหาหลายคนอยู่ในจุดที่ไม่มีใครเข้าใจพระเจ้าวันนี้พระองค์ทรงโปรดให้เราทั้งหลายเป็นเหมือนภาชนะที่พระเจ้าทรงใช้การและนำสิ่งเหล่านี้ไปถึงคนอีกมากมายนำความรักของพระเจ้าไปถึงคนที่เขาต้องการนำพระคุณของพระเจ้านำพระพรของพระเจ้าไปถึงคนที่เขารอคอย ใช่แล้วพระบิดาเจ้าเราอธิษฐานกับพระองค์พระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราด้วยเถิดพระบิดาเจ้าวันนี้เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขยายอาณาจักรของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราจะรับใช้พระองค์ตามของประทานและตามการทรงเรียกวันนี้อย่าให้เรามองงานรับใช้เป็นเรื่องของคนที่เป็นผู้นำเป็นเรื่องของคนที่เติบโตในฝ่ายวิญญาณแต่วันนี้ให้เรามองงานรับใช้เป็นเรื่องของเราทุกคนเป็นเรื่องส่วนตัวของเรากับพระเจ้าเพราะวันนี้เราไม่ได้ทำเพราะมนุษย์แต่เราทำเพราะพระเจ้าวันนี้เมื่อเรารับความรักของพระเจ้าสิ่งที่สะท้อนถึงหัวใจของเราทั้งหลายที่มีให้กับพระองค์คือการที่เราได้ปฏิบัติรับใช้พระองค์พระบิดาเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าให้เราใช้สิ่งที่เรามีอย่าให้เรามองว่าเราเป็นคนเล็กน้อยอย่าให้เรามองว่าเราไม่มีประสบการณ์อย่าให้เรามองว่าเราไม่มีความรู้อย่าให้เรามองว่าเราไม่มีความสามารถโอ้พระเจ้าวันนี้ขอให้เราใช้สิ่งที่เรามีเพื่อจะปฏิบัติรับใช้พระองค์แม้สิ่งเล็กน้อยอาจจะไม่ได้ดูเหมือนใช้ความรู้ความสามารถอะไรการจัดสถานที่การทำความสะอาดโอ้พระเจ้าสิ่งเหล่านี้ก็ใช้หัวใจที่อยากจะทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าโอ้ใช่แล้วพระเจ้าเรารู้ว่าทุกบทบาททุกตำแหน่งในคริสตจักรมีคุณค่าและมีความหมายในอาณาจักรของพระเจ้าทั้งสิ้นวันนี้อะไรก็ได้ที่เราได้ทำได้ปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าให้เราได้มีส่วนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอวยพระพรเราทั้งหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าและมากกว่านั้นขอพระเจ้าจะนำเราให้เราทั้งหลายจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างสาวกพระบิดาเจ้า และการเริ่มต้นในการสร้างสาวกคือการให้เราทั้งหลายเป็นสาวกของพระองค์พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราด้วยเถิดพระเจ้าที่เราจะเป็นสาวกแท้ของพระองค์เป็นสาวกที่มั่นคงในความเชื่อเป็นสาวกที่สามารถที่จะเป็นผู้เลี้ยงอภิบาลและสร้างใครสักคนได้วันนี้ ขอพระเจ้าช่วยเราด้วยเถิดพระเจ้าเราเชื่อว่าวันนี้เราทั้งหลายทุกคนที่นี่สามารถเป็นพี่เลี้ยงได้วันนี้เราสามารถดูแลฝูงแกะของพระเจ้าได้เราอาจจะไม่ได้ดูแลเป็น10เป็นร้อยเป็นพันได้แต่1คน2คนเราสามารถทำได้1คน2คนเราสามารถที่จะดูแลเขานำเขาเติบโตในทางของพระเจ้าได้โอ้พระเจ้าวันนี้อย่าให้เรามีความคิดว่าเราคงดูแลใครไม่ได้อย่าให้เรามีความคิดว่าเราคงไม่ดีพอโอ้พระเจ้าวันนี้ทุกคนดีพอในสายพระเนตรของพระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าปลดปล่อยความคิดของเราโอ้พระเจ้าให้เราเองนั้นมีความเชื่อและให้เราคาดหวังว่าเราจะสามารถที่จะดูแลใครสักคนได้และนำเขาให้เติบโตในทางของพระเจ้าโอ้พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรด้วยเถิดพระเจ้าและในสุดท้ายให้เราวันนี้จะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองแต่ขอให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าเพื่อขยายอาณาจักรของพระองค์วันนี้ขอให้เราเองนั้นได้มีหัวใจในการบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรเราอาจจะไม่ได้สามารถที่จะไปในถิ่นทุรกันดารเราอาจจะไม่ได้สามารถไปในที่ที่โอ้โหไกลบ้านไกลเมืองขอพระเจ้าช่วยเราได้เริ่มต้นจากที่ที่เราอยู่หัวใจของการที่เราอยากจะเห็นคริสตจักรขยายออกผ่านชีวิตของเราทั้งหลายและมากกว่านั้นขอให้เราเองนั้นที่จะรับใช้พระเจ้าได้โอ้พระเจ้าในทุกที่ที่เราไปพระเจ้าจะนำเราไปในบางที่อาจจะเป็นที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนแต่เมื่อเราทำแล้วเมื่อเราประกาศเมื่อเราแบ่งปันเราจะเห็นการเกิดผลที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเราทั้งหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าเพราะเรารู้ว่าคริสตจักรของพระเจ้าอาจจะเริ่มต้นเพียงแค่คนหนึ่งคนที่มีความเชื่อคริสตจักรของพระเจ้าอาจจะเริ่มต้นจากคนหนึ่งคนที่รับความรอดเราไม่รู้หรอกเมื่อเราเป็นพยานไปแล้วจะไปเกิดผลที่ไหนแต่นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์พระบิดาเจ้าในฐานกับพระองค์วันนี้ขอพระเจ้าให้เราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยเรารู้ว่าสิ่งเล็กน้อยเมื่อเรากระทำอย่างสม่ำเสมอมันจะกลายเป็นสิ่งใหญ่ที่กระทบออกไปเป็นวงกว้างวันนี้ขอพระเจ้าทรงให้เราทั้งหลายได้ตัดสินใจอย่าเพียงแค่คิดแล้วมีเป้าหมายแต่ขอให้เราได้ลงมือทำในสิ่งเหล่านี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้ากับพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกคนที่นี่พระเจ้าเราอธิษฐานกับพระองค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระชนคำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน